ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ 389 นี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โห มันจริงๆนะคะ เพราะว่าพบกับคนเอาตัวละครใหม่นั่นเองนะคะ ในประตูมิตินะคะ หรือว่าประตูมรดกนั่นเองเนาะ ก็ชื่อตอนยังคงเป็นเหมือนเดิมเนาะซากปรักหักพังสือเฉิงนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ หัวใจของเจ้าเฟิงกระตุกวูบ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นชื่อของมรดกนี้ อัจฉริยะต่างแดนเหล่านี้ชัดเจนว่าคงรู้ข้อมูลมากมาย กระทั่งอาจจะมีกองกำลังมากกว่าหนึ่งหรือสองฝ่ายที่เข้ามาในสถานที่ที่ถูกเรียกว่าซากปรักหักพังสือเฉิงนี้ พูดเกี่ยวกับซากปรักหักพังสือเฉิง เจ้าเฟิงหน้าตาไร้ความรู้สึกเอ่ยไม่ช้าไม่เร็ว มือปรากฏกระแสไฟฟ้าขึ้นครอบคลุมจางๆ ในคุกลวงตาแห่งนี้ความเร็วในการไหลของเวลาด้านนอกต่างจากด้านในมาก เวลาหนึ่งลมหายใจของคนด้านนอกเป็นเวลาหลายชั่วยามของภายใน กระทั่งถึงหนึ่งวันครึ่ง หากพิจารณาถึงความสามารถของขอบเขตจิตวิญญาณของเจ้าเฟิงแล้วก็ ทว่าด้วยเนตรจิตวิญญาณเทพเจ้าได้ช่วยส่งเสริมการใช้คุกลวงตาของเจ้าเฟิงทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีกว่าเดิมได้ สีหน้าของฉิงเซียวเย่เปลี่ยนไปอย่างรุนแรง พอจะคาดเดาได้ถึงความสามารถของสายเลือดดวงตาของเจ้าเฟิงได้ในระดับหนึ่ง หากนางไม่เชื่อฟังให้ความร่วมมือกับอีกฝ่าย ย่อมไม่อาจจะออกไปจากสถานการณ์นี้ได้ ต้องทนทรมานกับการหยอกล้อของเจ้าเฟิงไปอย่างไร้ที่สิ้นสุด ความเจ็บปวดทรมานในระดับจิตนั้นมากกว่าความเจ็บปวดของกายเนื้อนับสิบนับร้อยเท่า อย่าได้พยายามดิ้นรนอย่างเปล่าประโยชน์ หากเป็นภายนอกเจ้าอาจจะคุกคามข้าได้บ้าง แต่ในระดับจิตวิญญาณนี้ความแตกต่างระหว่างข้ากับเจ้ามีมากเกินไป ที่นี่อาจจะผ่านไป10ชั่วยาม แต่ภายนอกนับเป็นเวลาเพียงหนึ่งลมหายใจเท่านั้น เจ้าเฟิงวาดมือ กระแสไฟฟ้าเจือจางเริ่มครอบคลุมไปทั่ว ร่างอ่อนแอนของฉิงเซียวเย่สั่นสะท้าน ส่วนลึกในจิตใจรับรู้ได้ถึงความสิ้นหวัง ท้ายที่สุดแล้วนางก็เป็นอัจฉริยะที่ได้รับการทนุถนอมเป็นอย่างดีจากสำนัก ไม่เคยสัมผัสถึงสถานการณ์ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากนัก เนตรคุกลวงตาของเจ้าเฟิงนั้นนางไม่มีทางที่จะต่อต้านได้ เจ้าไม่รู้จักซากปรักหักพังสือเฉิง กลิ่นอายบนร่างของเจ้าก็ไม่ได้มาจากที่นี่ อย่าได้บอกข้าเชียวว่าเจ้ามาจากกองกำลังอื่นน่ะ แต่หากเป็นเช่นนั้นเจ้าจะเข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิงนี่ได้ยังไง ฉิงเซียวเย่อุทานออกมาพลันนึกถึงบางสิ่งได้ มองไปยังเจ้าเฟิงอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง เจ้าเฟิงอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ เจ้าหมายความว่ายังไงที่ข้าจะเข้ามาไม่ได้ ซากปรักหักพังสือเฉิงน่ะมีทางเชื่อมต่อมรดกที่แข็งแกร่งที่เกาะเทียนหลู ถูกครอบครองโดยสามยอดสำนัก หากไม่มีตาคำสั่งมรดกอัจฉริยะจากกองกำลังอื่นจะเข้ามาได้ยังไงล่ะฮะ ฉิงเซียวเย่เอ่ยขึ้นอย่างตะกุกตะกักอยู่บ้าง ดูจะไม่สามารถรับความจริงนี้ได้ นางมาจากเกาะเทียนหลู ซากปรักหักพังสือเฉิงนับเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่สุดๆ ทุกๆ10ปีจะสามารถเปิดได้สักครั้ง แต่ทว่าทุกการเปิดขึ้นของซากปรักหักพังนี้ ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีคนนอกที่ไม่ใช่คนของสามยอดสำนัก สามารถเข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิงได้ เด็กหนุ่มแปลกประหลาดผู้นี้แทรกซึมเข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิงได้ยังไง เมื่อได้ยินเช่นนั้นจ้าวเฟิงก็เหม่อลอยขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ เหตุผลที่เขาสามารถเข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิงได้นั้น นับว่าเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง บางทีเหตุผลที่แท้จริงอาจจะอยู่ในร่างของจ้าวหยู่เฟย ในการซักถามต่อมา ฉิงเสี่ยวเย่ได้ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ข้อมูลเกี่ยวกับซากปรักหักพังสือเฉิงที่นางรู้ได้ถูกบอกออกมาทั้งหมด จะอย่างไรข้อมูลเหล่านี้ก็ไม่ใช่ความลับ แต่ในคุกลวงตานี้ หากนางไม่ให้ความร่วมมือย่อมทำเพียงสร้างอันตรายให้แก่ตัวนางเท่านั้น จ้าวเฟิงแสดงท่าทีพึงพอใจอย่างมากต่อฉิงเสี่ยวเย่ มีกองกำลังกี่ฝ่ายที่เข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิง แล้วสามยอดสำนักที่เจ้าบอกหมายถึงอันใด จ้าวเฟิงเอ่ยถามตรงๆ สามยอดสำนักได้แก่สำนักจิตวิญญาณจันทร์กระจ่าง ตำหนักผาดำ และตำหนักมารจันทรา ก็เป็นสำนักที่มีระดับ2ดาวเป็นอย่างน้อยเนี่ย รวมทั้งยังมียอดฝีมือจากสำนัก1ดาวอีก10 ฉิงเสี่ยวเย่เอ่ยตอบ สำนักระดับ2ดาว เมื่อจ้าวเฟิงได้ยินเช่นนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนแปลงไป จิตใจเริ่มสั่นสะท้าน ในตำนานสำนักนั้นได้ถูกแบ่งออกเป็น5ดาวด้วยกัน จาก1ดาวถึง5ดาวเหมือนกับพีระมิดชนชั้น แม้กวาดตามองไปทั่วทั้งทวีปบุปผาคราม สำนักที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือลัทธิมารจันทราชาติที่เป็นสำนัก1ดาว และอาจจะนับได้เป็นระดับ1ดาวครึ่ง ลัทธิโลหะเลือดที่จ้าวเฟิงอยู่อาจจะนับได้ว่าเป็นสำนักระดับครึ่งดาวหรือใกล้เคียง1ดาว สำหรับ13สำนักพันธมิตรแม้นับรวมกันก็ยังไม่อาจจะนับได้ว่าเป็นสำนักระดับครึ่งดาวซะด้วยซ้ำ แต่จากที่ฉิงเสี่ยวเย่เอ่ยสำนักที่อยู่เบื้องหลังเหล่าอัจฉริยะต่างแดนที่เข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิงนั้น เทียบได้กับลัทธิมารจันทราชาติเหนือกว่าระดับของ10ยอดสำนักแห่งทวีปเป็นอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้น3ยอดสำนักที่ว่านั่นยังมีระดับ2ดาวเป็นอย่างน้อยสำนักสองดาราบนทวีปบุปผาครามไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน ในบรรดาข้อกำหนดจำนวนมากที่จะนับเป็นสำนักระดับ2ดาวได้มีข้อหนึ่งที่กล่าวว่าต้องมีราชาในขอบเขตปานเทวะอยู่อย่างน้อย1คน ขอบเขตปานเทวะนั้นนับเป็นตัวตนที่ไม่อาจจะจินตนาการได้ของทวีปบุปผาคราม หรืออีกนัยหนึ่งสำนักที่อยู่เบื้องหลังของอัจฉริยะต่างแดนเหล่านี้ส่งคนมาเพียง1หรือ2คนก็คงสามารถทำลายทวีปบุปผาครามได้แล้ว อัจฉริยะของสำนักพวกนี้ที่เข้ามาในซากปรักหักพังแข็งแกร่งเพียงใด คนระดับพวกนั้นนับเป็นระดับเท่าไหร่กัน จ้าวเฟิงเอ่ยถามหัวข้อที่ละเอียดอ่อน ภายในซากปรักหักพังสือเฉิง จ้าวเฟิงย่อมไม่อาจจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับอัจฉริยะต่างแดนเหล่านี้ได้ พลังของพวกข้าเมื่อเทียบกับอัจฉริยะที่เข้ามาในซากปรักหักพัง นับเป็นระดับปานกลางถึงล่าง ในอัจฉริยะเหล่านี้มีขั้นนายเหนือแท้อยู่10คน อัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดมีพลังฝึกตนขั้นนายเหนือแท้ระดับสุดยอดเป็นอย่างน้อย กระทั่งอยู่ในขั้นครึ่งก้าวสู่ขอบเขตแก่นก่อกำเนิด แม้พวกเราสี่อัจฉริยะแห่งตำหนักเหมันร่วมมือกัน บางทีก็อาจจะรับมือไม่ได้แม้แต่กระบวนท่าเดียว ฉิงเสี่ยวเย่มีท่าทีหดหู่ ในยามที่เอ่ยถึง10อัจฉริยะขั้นนายเหนือแท้ ปรากฏความหวาดกลัวขึ้นอย่างลึกล้ำ อัจฉริยะขั้นนายเหนือแท้10คน ใจของจ้าวเฟิงหล่นวูบ รู้สึกได้ถึงแรงกดดันอย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อน ไม่ต้องเอ่ยถึง3ยอดสำนักเลย เพียงแค่อัจฉริยะ4คนจากตำหนักเหมัน ก็ทำให้จ้าวเฟิงไม่อาจจะเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายได้ตรงๆแล้ว แม้ผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้แต่เดิมมาก็ยังทำได้เพียงเสมอ ฉิงเสี่ยวเย่เป็นเพียงอัจฉริยะที่มีพลังฝึกตนต่ำที่สุดใน4คนจากตำหนักเหมัน สถานการณ์ของซากปรักหักพังสือเฉิงนั้น จ้าวเฟิงนับว่าพอเข้าใจอยู่บ้างแล้ว สุดท้ายแล้วก็เหลือเพียงแต่ตัวของซากปรักหักพังสือเฉิง เจ้าของมรดกในซากปรักหักพังนี้เป็นตัวตนเช่นไรกัน เจ้าของแต่เดิมของซากปรักหักพังสือเฉิงก็คือเซียนจือเย่ พลังฝึกตนของนางนั้นสูงถึงขอบเขตเทวาลึกลับ อีกเพียงหนึ่งก้าวก็สามารถเข้าสู่ขอบเขตเซียนสวรรค์ได้ ฉิงเสี่ยวเย่เอ่ยถึงตำนานของซากปรักหักพังสือเฉิงอย่างง่ายๆ จ้าวเฟิงไม่ลนลาน แต่ทว่ากลับทำให้คุกลวงตามั่นคงยิ่งขึ้น ให้เวลาที่ไหลภายในและภายนอกต่างกัน มีข่าวว่าเซียนจือเย่มีสายเลือด ในรายชื่อหมื่นเผ่าพันธุ์โบราณอยู่จางๆ นางตายไปด้วยเหตุผลบางอย่างที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ ซากปรักหักพังนี้เป็นสิ่งที่นางเหลือไว้ แต่แม้ว่าเซียนจือเย่จะสิ้นชีพไปแล้ว จิตวิญญาณที่หลงเหลือก็ได้หลอมรวมเข้ากับซากปรักหักพัง เลือกมรดกที่หลงเหลือจากสหายของนาง จ้าวเฟิงฟังอย่างตั้งใจ ความลับจำนวนมากของซากปรักหักพังสือเฉิง ได้ทำให้ผู้สูงศักดิ์จำนวนมาก กระทั่งราชาในขอบเขตปานเทวะบางคนยังต้องริษยา แน่นอนว่าตำแหน่งของซากปรักหักพังสือเฉิงได้ถูกสามยอดสำนักครอบครองมานานแล้ว กลุ่มอำนาจรอบนอกแม้จะริษยา แต่ว่าแม้จะเป็นผู้สูงศักดิ์ก็ไม่กล้าลงมืออันใด แต่หากสามยอดสำนักในระดับของสำนักสองดาวนี้ร่วมมือกัน มันจะแข็งแกร่งมากเพียงใดกัน สามยอดสำนักระดับสองดาวนี้ สามารถส่งกองกำลังของสามสำนักสาขาไปไม่กี่คน ก็สามารถกวาดล้างทวีปบุปผาครามได้แล้ว ในสามยอดสำนักนี้ ตำหนักผาดำมีระดับสองดาว ตำหนักมารจันทรามีระดับสองดาวเกือบครึ่ง ในขณะที่สำนักจิตวิญญาณจันทร์กระจ่างแข็งแกร่งที่สุด มีระดับถึงสองดาวครึ่ง ในพื้นที่รอบนอกนับเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ ยามที่ฉิงเสี่ยวเย่เอ่ยถึงสามสำนักระดับสองดาวก็ได้ปรากฏท่าทีเคารพและเกียรติชังขึ้นปะปนกัน ในฐานะของสำนักระดับหนึ่งดาวที่เป็นลูกน้อง ทุกๆปีตำหนักเหมันจะต้องแบ่งทรัพยากรจำนวนมากให้กับตำหนักมารจันทราที่อยู่เหนือกว่า พื้นที่รอบนอกงั้นเหรอ เจ้าเฟิงรู้สึกว่ากองกำลังในต่างแดนเหล่านี้กับทวีปบุปผาคามนั้นอยู่ห่างกันอย่างมาก เจ้าเคยได้ยินคำว่าทวีปหรือไม่ เจ้าเฟิงเอ่ยถามเพื่อพิสูจน์ ทวีปนั่นนับเป็นดินแดนในตำนาน สำหรับพวกเราแล้วมันห่างไกลยิ่งนัก หลังจากที่มหาทวีปแตกสลาย กลับกลายเป็นเพียงเศษฝุ่นนับหมื่นล้าน หลอมรวมกลายเป็นฟ้าทุกเศษเสี้ยวต่างเป็นดินแดนเล็กๆ บางส่วนเป็นเพียงดินแดนเกาะเล็กๆในบริเวณที่เล็กจ้อย หากจะเอ่ยถึงทวีปก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเพียงกบที่ก้นบ่อน้ำเท่านั้น ชิงเสี่ยวเย่เอ่ยพร้อมรอยยิ้มเยาะตนเอง หลังจากที่เจ้าเฟิงได้ยินเช่นนั้นก็พลันมีสีหน้าว่างโล่งไป รับรู้ได้ว่ามีบางอย่างผิดแปลกทว่าเรื่องเหล่านี้เขาไม่ต้องการที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวมากนัก เรื่องเร่งด่วนก็คือเจ้าเฟิงต้องมีชีวิตรอด อยู่ในซากปรักหักพังสือเฉิง ค้นหาโอกาสและพยายามไปเจอกับเจ้าอยู่เฟยและแมวขโมยตัวน้อยให้ได้ ในพื้นที่ภูเขาเล็กๆแห่งหนึ่ง หลังจากหนึ่งลมหายใจร่างอ่อนแอนของชิงเซียวเย่เหนื่อยล้าจนไม่อาจทรงตัวได้ ทั่วทั้งร่างเปียกโชกไปด้วยหยาดเหงื่อล้มลงที่พื้น เจ้าเฟิงกระดิกนิ้ว ผนึกปานจิตวิญญาณของชิงเซียวเย่ในเสี้ยววินาที ขัดขวางการต่อต้านของนาง เซียวเย่ห่างออกไปได้ปรากฏเสียงคำรามของอัจฉริยะขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสูงอีกคนหนึ่ง หลี่เซียว หลี่เซียวและฉิงเซียวเย่ได้แยกกันออกค้นหาในบริเวณนี้ พวกเขาได้ร่วมมือดูแลกันเป็นอย่างดี แม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงหนึ่งลมหายใจ หลี่เซียวก็รับรู้ได้ว่าฉิงเซียวเย่หายไปจากสายตาของเขา ระวังตัวมากกว่าที่คิดแฮะ เจ้าเฟิงพบว่าตนเองได้ดูถูกสี่อัจฉริยะของตำหนักเหมันไป สำนักของอีกฝ่ายนั้นอย่างน้อยก็เทียบได้กับระดับของลัทธิมารจันทาชาติ แน่นอนว่าเขาไม่รู้ว่าเหตุผลที่ทำให้อัจฉริยะทั้งสี่ของตำหนักเหมันระมัดระวังตัวมากเพียงนี้นั้น เป็นเพราะกำลังระแวงอัจฉริยะจากตำหนักผาดำที่น่ากลัวที่อยู่ไม่ห่างออกไปมากนัก หลี่เซียวอุทานออกมารีบทะยานร่างไปยังซอกเล็กๆนั้น ที่ฉิงเซียวเย่หายไปนั้นจริงๆแล้วเป็นฝีมือการปกปิดของเจ้าเฟิง ชิงเซียวเย่หายตัวไปไม่รู้ว่าเป็นเพราะคนของตำหนักผาดำหรือไม่ พวกชายหนุ่มตาเหี่ยวทั้งสองที่อยู่ห่างออกไปเพียงสามารถจัดการจระเข้สายฟ้าทมิฬลงได้กำลังตัดแบ่งของที่ได้พันได้รับข่าวนี้ทันที อัจฉริยะทั้งสามของตำหนักเหมันก็เลยรีบทะยานร่างตรงไปยังซอกเล็กๆนั้น เป็นขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสูงกับผู้วิเศษแท้ระดับสุดยอดคงจะซ่อนไม่ได้นานหรอก สีหน้าของเจ้าเฟิงเริ่มเคร่งเครียด อัจฉริยะที่เข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิง ต่างครอบครองตาคำสั่งมรดกอยู่ หากเป็นคนจากฝ่ายเดียวกันย่อมสามารถรับรู้ได้จะหนีหรือว่าสู้ดีล่ะ ความคิดของเจ้าเฟิงโลดแล่นอย่างรวดเร็ว การต่อสู้ตรงๆกับศัตรูสามคนเขาย่อมไม่อาจจะทำได้ ชายหนุ่มตาเหี่ยวผู้นั้นนับเป็นอัจฉริยะในระดับของอยู่เทียนห้าว อีกสองคนมีพลังขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสูง เมื่อเทียบกับปิงเว่ยเซียนจือที่เป็นผู้ถูกเลือกผู้ไร้คู่ต่อสู้แล้ว มีแต่จะแข็งแกร่งกว่าไม่ด้อยกว่า แม้ว่าการหนีจะดูมีความหวังมากกว่า แต่ทว่าก็ยากที่จะยืนยันว่า ระหว่างการหลบหนีนั้นจะไม่พบอัจฉริยะต่างแดนที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆ ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิงกวาดมองรอบด้านแบบกระทันหัน จากนั้นพลันปรากฏความคิดหนึ่งขึ้น แผนนี้แม้ว่าจะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ว่าก็น่าลอง หากทำได้สำเร็จย่อมสามารถช่วยเหลือข้าได้มาก สายตาของเจ้าเฟิงสั่นระลิก ใบหน้าปรากฏความเด็ดขาดขึ้น เด็กหนุ่มนำร่างเหนื่อยอ่อนของฉิงเสี่ยวเย่ไปเผชิญหน้ากับสามอัจฉริยะจากตำหนักเหมันตรงๆ เสี่ยวเย่หลี่เซียวที่อยู่ด้านหน้าสุด รวมทั้งพวกชายหนุ่มตาเหี่ยวทั้งสองพลันอุทานออกมา อีตัวเลวร้ายกล้าจับเสี่ยวเย่เป็นตัวประกันงั้นเหรอ หลีเซียวทั้งชะงักและกราดเกรี้ยวไปพร้อมกันอดที่จะตวาดคำรามออกไปไม่ได้ เมื่อเห็นสตรีอันเป็นที่รักถูกจับเป็นตัวประกันดวงใจของเขาก็ราวกับถูกเผาไหม้ หากพวกเจ้ากล้าเข้ามาข้าจะหักคอนางซะ สีหน้าของจ้าวเฟิงไร้ความรู้สึกมือหนึ่งกำรอบคอขาวของชิงเซียวเย่ จับชิงเซียวเย่เป็นตัวประกันนี่คือเจ้าแรกที่สำคัญที่สุดในแผนของจ้าวเฟิง แม่ต้องบอกเลยนะว่าพระเอกของเรานี่มัน hardcore สุดๆนะคะทุกคนถีบหน้าบิงเว่ยเซียนจื่อที่แบบสวยโคตรๆแถมยังตอนนี้กำลังจะฆ่าผู้หญิงอีกคนนึงนะคะทุกคนโอ้โหมันจะโหดอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ EP นี้นะคะทุกคนบอกตรงๆว่า EP นี้มันน่าดูนะคะแล้วก็3คนนี้ก็ดูท่าจะเก่งมากๆเลยนะคะเพราะว่าสามารถสังหารจระเข้สายฟ้าทมิฬได้อะทุกคนซึ่ง ในบทนี้มันก็บรรยายเอาไว้อยู่แล้วว่าจระเข้สายฟ้าทมิฬเนี่ยมันเป็นอสูรที่มีเขาเรียกว่าอะไรระดับพลังอยู่ในระดับต้นๆเลยขณะที่แบบว่าเป็น top 5ของอาณาจักรนะคะก็ยังต้องแบบว่าเกรงกลัวเลยอะไรเงี้ยขนาดแบบถ้าพิงเว่ยเซียนจือร่วมกับอะไรนะอีกคนนึงไม่ลืมชื่อไปแล้วชื่อเฉิงเทียนใช่ไหมยังสู้ไม่ได้เลยนะก็กลายเป็นว่า3คนนี้สามารถที่จะสังหารได้ก็ถือว่ามีพลังพอควรนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าเฟิงมันก็เลยกลัวถึงกับต้องเอาเพื่อนของแก๊งนี้เป็นตัวประกันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคนก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็จบกันไปอย่างเมามันนะคะไม่แน่ใจว่าอีกตอนจะมาได้ตอนไหนนะคะแต่ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกยอดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะคะ